แยกกันมาก่อน โดยเฉพาะหลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิต เธอก็อยู่กับโทบี้มาโดยตลอด ในขณะนั้นดวงตาของเธอก็จับจ้องไปที่อุปกรณ์บางอย่างบนโคมไฟที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ และความรู้สึกของเธอก็เย็นวาบผ่านร่างกายของเธอ เมื่อเธอตระหนักได้ว่ามีใครบางคนกำลังดักฟังบทสนทนาของเธออยู่ จากนั้นวิโอเลตก็เสนอกับเฮนรี่ว่าเธอกลัวความสูง และเสนอให้เปลี่ยนโต๊ะนั่งกันดีไหม เขาก็ตอบตกลงโดยที่ไม่ลังเล และก็เรียกพนักงานมาเพื่อที่จะเปลี่ยนโต๊ะ ในไม่ช้าพนักงานเสิร์ฟก็กลับมาพร้อมกับบอกว่าเขาได้จัดการโต๊ะใหม่ให้กับทั้งคู่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้วิโอเลตกลับได้รับข้อความอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเตือนเธอว่าอย่าเปลี่ยนโต๊ะ ไม่เช่นนั้นโทบี้จะตายในพริบตา วิโอเลตตกใจโดยที่ไม่มีทางเลือกอื่น จึงเสนอให้พวกเขากลับไปที่โต๊ะเดิม เธออ้างว่าโต๊ะเดิมวิวสวยกว่า ตอนนี้ทั้งเฮนรี่กับพนักงานต่างก็สับสน แต่พวกเขาก็เห็นด้วยกับคำขอของเธอ ตอนนี้พนักงานก็กลับมาถึงที่โต๊ะของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ถามว่าทั้งคู่พร้อมที่จะสั่งเมนูหรือยัง และในขณะนี้วิโอเลตก็พิมพ์แชทถามคนในแอปดอบอย่างเงียบๆว่าพวกเขาต้องการอะไรกันแน่ จากนั้นมันก็ได้บอกให้เธอเอา SD card จากกล้องของเฮนรี่มาให้ได้ และเธอจะต้องตัดสินใจเอาเองว่าเธอจะใช้วิธีไหน ในขณะที่หัวใจของเธอกำลังเต้นแรง เธอจึงรีบถอดนาฬิกาของเธอออกมาใส่ไว้ในกระเป๋าก่อน และในขณะที่เฮนรี่กำลังวอกแวกอยู่ และพนักงานก็ได้ออกไปแล้ว วิโอเลตจึงแกล้งทำเป็นว่านาฬิกาของเธอได้หายไป เธอสาบานว่าเธอได้สวมมันไว้ที่ข้อมือตอนที่เข้าไปในห้องน้ำ เธอก็ขอให้เฮนรี่ไปหาพนักงานต้อนรับแล้วก็ไปถามว่าพนักงานได้พบมันหรือไม่ เฮนรี่ก็ทำตามแล้วก็เดินจากไปนะครับ หลังจากนั้นวิโอเลตก็ได้คว้ากล้องของเขาออกมาจากกระเป๋า และเมื่อเธอเห็นภาพถ่ายในกล้องชีพจรของเธอก็เต้นเร็วขึ้นไปอีก เธอพบว่ามีรูปถ่ายหลายใบของเทศมนตรีกับบุคคลน่าสงสัยอยู่ในนั้น พร้อมด้วยงบการเงินที่เปิดเผยการฉ้อโกงและทุจริตของเขาด้วยนะครับ วิโอเลตจึงรีบดึง SD card ออกมาแล้วก็กลับไปที่นั่งของเธอ พอดีกับที่เฮนรี่เดินกลับมาพอดี เฮนรี่ก็บอกว่าพนักงานไม่รู้เรื่องนาฬิกาของเธอเลย และทันใดนั้นดอบก็ได้พิมพ์ข้อความสั่งให้เธอไปเข้าห้องน้ำ เธอจึงบอกเฮนรี่ว่าเธออาจจะลืมนาฬิกาไว้ในห้องน้ำหรือเปล่าเลยขอตัวไปตรวจสอบดู เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องน้ำก็มีข้อความสั่งให้เธอทุบการ์ดนั้น แล้วก็เปิดน้ำใส่มัน วิโอเลตที่ในหัวของเธอเพียงแค่คิดว่าเธอต้องปกป้องลูกของเธอให้ได้ เธอจึงทำตามคำสั่งโดยการที่ทำลายการ์ดนั้นทิ้ง หลังจากที่เธอทำลายการ์ดแล้ว เธอก็ขอร้องให้ชายคนนั้นออกจากบ้านของเธอ แต่ทว่าดอบได้ตอบกลับเธอว่างานของเธอยังไม่เสร็จสิ้น และก็ขอให้เธอไปตรวจสอบที่จ่ายกระดาษเช็ดมือ เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทำตามนะครับ และเธอก็ไปเปิดที่จ่ายกระดาษเช็ดมือ และพบว่ามีขวานบรรจุของเหลวอยู่ข้างใน และคำสั่งต่อไปก็ทำให้เธอตกใจอย่างมากนะครับ ดอบสั่งให้เธอเทมันลงในเครื่องดื่มของเฮนรี่เพื่อที่จะฆ่าเขา โดยรับรองกับเธอว่าเครื่องดื่มนี้จะไม่สร้างความเจ็บปวด วิโอเลตก็ยืนกรานว่าเธอไม่สามารถฆ่า